อาหาร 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 นะ มื้อนี้คือบ่เห็นอันหม้อข้าวหุงซะแล้วมื้อนี้
มางานเขา
อ๋อ
มางาน มาซอยงานพี่น้อง อ๋อ ให้เขาจัดให้โลด
ก็เลยอันสะดวกขึ้น
เออ มื้อนี้
โทษจ้า โทษไปซื้อจานได้บ่ ได้ บ่ไป บ่ไป อยู่ซื่อๆ อย่าไป มันสิมื่นลูก ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังมา เอาจานมาใส่ ยังได้อยู่ ขอยยังเจ้า
ได้
หนูจ๋าเอามา โอ้ มาเก็บเละ
โอ้ ไม้หักสนั่นหวั่นไหว
มันลง โอ้ เห็นแล้วบ่เป็น งานเขา
คนอยู่
ทางมาคือกันนะ
เออ อยู่เทิง
ทางท่าน เออ
อยู่เทิงนี่ก็ต้นพะยุง
บ่
คนนี่หน้าห้องน้ำ
อยู่เฮือนเนี่ยบ่กั้นใจนะ กั้นใจต้นลำไยหลังบ้าน มือใดแห่งนี้เอกมาทั้งขั้วพี่ โอ้ย กั้นใจนะมีนี่
ว่าเขาแข่งฝนมันทำความสะอาด ไปเป็ด เขาแข่งฝนทำความสะอาดแถวนั้นกว้าง
ว่านี่ตอนฝนตกนะ
เออ
โอ้
ป่าเน้นหน่อย
เออ เออ
แต่ว่าเราเน้นหน่อยปบก่อน
เออ
เปียกเบิดเน้นก็ได้
เออ
โอ้ย นี่กำลังโต
มันล่มมาซะก่อน หรือว่าฝนน่ะก็จังสร่างมา เขายังตกบ่โดนเมื่อคืนนี้ โอ้ เมื่อคืนตกแต่ตี 2 ฮอดตี 3 กว่า มันเป็นซะตอนนั้น
ยางห่วงอยู่กับฝนตก
น้ำยังอังหน้าบ้านอยู่ กูเอ็ดเป็นสามถุงแบ่งใส่กันซะละย่าง แต่มาหุงนะ
เขาว่าเรื่องไม่ใหม่
บอกโลห้างใหญ่
เขาจะเห็นว่า
แค่แล้ว
กับ
ไปนั่งเพื่อนนะ
ไปซักผ้า กำลังเห็นแดดมา เขาสิซักผ้าวะ
ให้แม่วิทย์มื้ออื่นซะก่อน
โอ้ย
ไม่ใช่ 78
เธอกิน
ประเทศลาวเลย
เธอกินก็แห้งได้ยัง
บดเลี่ยนหัว
โอ้ มะเขียบผู้ใดนี่ มะเขียบผู้ใดนี่ มันคือหน่วยใหญ่
ถามเจ้า
นะ เขียบใหญ่ ใหญ่ยาวอ่ะ เขียบโฟกัสบ่
จ้าโฟกัสจ้า
นะ
ตัวแม่งก็พูดมันจะเป็นนี่
ไปตุ๊กตาลาบูบูอยู่บ่
ตุ๊กตา
ว่าแม่น หมี โอ้ อันนี้หมีเนาะ บ่แม่นบูบูเนาะ
ตัวนั้นมันลมยังมีเสื้อผ้าเข้าต่างหาก เอาหวาน
ตุ๊กตาลาบูบูมันแพงเด้
เปลี่ยนบ่
ลาบูบูแพงแล้ว เพิ่นเด้ รถเปิดมา โอ้ รถอันนี้ตัวนี้ รถมหาบัญชาตัวนี้ มหาบัญชา มหาบัญชา ไอ้ลูกเขยนี่ลิกนะ ไอ้แก้วนะ ผัวนางอิ๋ว ผัวนางอิ๋วนะ
ยังจะมีอาหารอีกได้บ้างนะ
เออ โอ้ย กำลังลงมา ลาบูบู
เพิ่มด้วยนี่
หยุด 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 อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย ปานบ่เบิ่งได้ยาวนี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เบิ่งสถานการณ์นี่แม่นแหละเนาะ เออ เฮ้ย เอา สบายดี
เอาจาน
นี่คือข้าวมันไก่
พูดแล้วจาน โอ๊ย อาจารย์ครับ อาจารย์
แปดแล้วทำเด้อ หากองหลังสักอย่าง เอาออก
ใส่กล่องจะว่างใส่จานอาจารย์นะ จ๊ะ อาจารย์
นี่ปูสาดนั่น
มันจะเป็นนะพวกนั้น
โอ้ ซ้อน
แปลกนะฮะ
ซ้อนดำครับ ซ้อนสีดำ ซ้อนสีลำ ซ้อนสีลำ ซ้อนสีลำ
อันน้ำซุปเด้
น้ำซุป
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอามาเลย ของแห้ง
โอ้ มีขี้หัวละบัด
ใส่น้ำปลา เออ เป็นซุป ใส่น้ำปลาปิ้ง ของฝาก
มาอยู่สุดละ ไปละบ่
โอเค ก็เอาไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค
นอนเว้นอยู่ นอนเว้นบ่เนี่ย
เอาไปอย่างนี้แล้วออกนะ
โอ้ย ซ้อนเอาใหม่เลยแล้ว โอ้ย เนาะ
ซ้อนไม่ต้องเอา เพราะว่ามันอยู่ในนั้นแล้ว
เออ
ซ้อนเอาใหม่ได้แล้ว คือว่า
ช้อนนี่อยู่นี่เลยเนาะ ดีกว่า
โย สแตนเลสบ่ดีกว่า สวยจะได้แล้ว
ดีกว่า
อันนี้ไม่คมนะ ตัดอะไรก็ไม่ขาดนะ เข้าปากกับบาดปากเลย
ใส่กันกับข้าวเจ้า กับข้าวมันไก่ เอาผ้าขาวมา จับใส่ผ้าขาวไปแล้วก็น้ำซุปมานี่
แต่ขาดเลยเอาวะ ฝนก็ตกดีนะ
โอ้ ช่วงนี้
อุบลไม่มีฝนเลย
ฝนดีมาก
ร้อนเลยอุบล
สร้างว่า
ที่
ครับ อุบลร้อนเลย
โอ้
มาเมื่อวานเนี่ย เอ้า มาถึงที่อำนาจทำไมมันมืดแท้ เพราะเขตอำนาจเนี่ยนะ ฝนตกแบบ
นี่ตกน้ำตกนี่ก็ได้นี่
นี่ตกมาเลย
ก็ดีจะได้ น้ำหน้าดินมันจะได้น้ำซับสิมีน้ำซับบ่ทันมีน้ำซับเลย
อ๋อ
เริ่มสิมีเนี่ย
ครับผม โอ้ยป่านนี้ไม่มีบ่
ยัง
โอ้ย ป่านนู้นมันจะท่วมแล้วเนี่ย กรุงเทพมันจะท่วมแล้ว อยุธยาน้ำท่วมกันหมด